สวัสดีค่ะหนูมินนี่และพี่ธัญญ่านะคะ วันนี้หนูจะมารีวิวน้ำเปลี่ยนรสชาติมีรสสับปะรดกับรสพีชนะคะ นี่นะคะ ใช่เรากินรสสับปะรดไปแล้วนะคะแล้วก็จะมาลองกินรสพีชกันบ้าง
นั่งกัน
นั่งนะคะ
ใครแล้ว
แม่ขอนั่งนะ
นั่งดีๆลูก
ค่ะ แล้วเราก็จะมาลองชิมขอยี่ฉุกให้กินก่อน กินก่อน
เรากำลังถ่ายทำรายการอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไงคะ
มันมีความเปียก
มันพอกินเข้าไปนะคะ มันจะเป็นรสไม่อร่อย พอกินเข้าไปอีกก็หวานๆกินเข้าไปอีกก็เปรี้ยว ตลกมากเลยอ่ะ
แล้วสรุปอร่อยไหมคะ ไม่รู้อะค่ะ
มันกลางๆอ่ะ
พี่ต้องลองชิมเองมันบอกไม่ถูกอะ
สรุปมันคือน้ำอะไรคะ
น้ำเปลี่ยนรสชาติค่ะ
น้ำเปลี่ยนรสชาติ
อันนี้คิดเองหรือเปล่าคะ
เอาจริงนี่
เพราะว่ามันเหมือนกับครั้งที่แล้วเลยอะค่ะ อันนั้นเปลี่ยนสี
อันนั้นนะคะ
คล้ายๆเรื่องตาบอดสีอะไรหรือเปล่าคะ คุ้นนะตาบอดสีอะไรเนี่ย
เนี่ยค่ะ
คุ้นไหมแตงกวาตาบอดสีอะ
ก็ ถ้าใครมาญี่ปุ่นนะคะ
มากเลยเนาะ
ถ้าเห็นตู้กดน้ำไปสังเกตดูนะคะ จะมีอันเนี้ยค่ะกับมีรสพีชกับรสสับปะรดทุกที่เลยนะ
เอียงเอียงเดี๋ยวหกค่ะเดี๋ยวหก
ไหนชูขวดนิ่งๆสิคะ
นางแบบ
โอเค
จะมีทุกที่เลยนะคะ
ว้า
ค่ะ
ย่าอร่อย
แชมป์สาเรียก
ยกเว้นฮอกไกโด
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คอกไก่ดู
ฮอกไก ฮอกไกโด
อาจจะมีก็ คอกไข่ดู
อาจจะมีก็ได้ ฮอกไกโดนะคะ ก็เราไปหากันดู
อร่อยอ่ะ
อันนี้เราไม่ได้ไปฮอกไกโด
ตัวเรียกเฉย
ค่ะเรามาคิวชูนะคะตอนนั้น
จับ จับไม่ได้
อันนี้หัวหน้าครับ
เราไปฮอกไกโดมาแล้วค่ะ
สามใบ
ก็มาคิวชู
ไม่ได้รีวิวอะไรเลยมั้งสงสัยครั้งที่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็นี่นะคะ ก็ลองมาซื้อกันดูหรือว่ากดกันดูนะคะ ก็อร่อย
กด
ก็อร่อยนะคะ และมี
ไม่ขึ้นอ่ะ
รสชาติ
แล้วแต่คนนะ
วันเดียวครับรถแกร็บ
ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
แตงกวาดูกันสักอันได้ไหมคะ น้องทำหน้าฟินมากตอนดูดน้ กองเลยค่ะ
ขึ้นแท็กซี่ได้ครับผม